กลัวเหรอครับ แต่เรามีไฟฉายนะไม่ต้องกลัวเฮ้ยน้องๆข้างในมืดมากครับ ส่องซิมองเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะ
ซีโน่เลโอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับน้องเลโอตอนนี้พี่ซิโน่หายตัวไปครับ เราไปตามหาพี่ซิโน่กันดีไหม
ดีเลย
อันนี้ไฟฉายพี่ซิโน่หรือเปล่า
ใช่ดูสิ
ทำไมมาตกตรงนี้ แล้วพี่ซิโน่หายไปไหนล่ะ เราไปตามหาพี่ซิโน่กันดีกว่า
โอเค ไปไหนก่อนหน้าไปเลย
น้องๆครับตอนนี้มืดมากเลยนะครับ พี่ซิโน่หายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพี่ซิโน่กันในเต็นท์ก่อนนะครับ
โอเคครับ ไอ้
มีไหม
ไม่มี
พี่ซิโน่ไม่อยู่ในเต็นท์ เราไปดูข้างบ้านดีไหมแต่มันมืดนะเลโอ เลโอมีไฟฉายกี่อันครับ สองอันใช่ไหม งั้นตามหาพี่ซิโน่ตรงข้างบ้านดีกว่าไป
ไป รองเท้าด้วย
เราต้องใส่รองเท้าก่อนใช่ไหม น้องๆครับตามน้องเลโอไปเลยนะครับ
หัวตัว
น้องเลโอมีไฟฉายสองอันครับไม่ต้องกลัวนะ ไปน้องเลโอ น้องเลโอเดินนำไปเลยเดี๋ยวป้าเอ๋ตามไป
อืม
น้องเลโอครับ
ครับ
งั้นเราเดินเข้าไปข้างในกันไหมเผื่อจะเจอพี่ซีโน่ครับ
ครับ
งั้นเปิดไฟฉายเลยครับ ไฟฉายใช้ได้ใช่ไหม น้องเลโอส่องไฟฉายเข้าไปสิมีอะไรหรือเปล่านะ เฮ้ยป้าเอ๋ก็กลัวนะไป ไปดูสิ เฮ้ย มันมืดมากเลยอะน้องเลโอ เอ้า น้องเลโอไปไหน มานี่ เราไปตามหาพี่ซิโน่กันไม่ใช่หรอ แล้วเราจะเจอไหมล่ะถ้าไม่เข้าไปอ่ะ
กลัว หรือว่าไปดูตอนเต็นท์ไหม
ตรงเต็นท์ไม่มีนะเมื่อกี้ป้าเอ๋ดูแล้วแต่ตรงนี้ป้าเอ๋ยังไม่ได้ดูเลยข้างในเนี้ย เราไปดูกันไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
กลัว
อ้าวน้องเลโอมีไฟฉายสองอันไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันไม่สว่างเลย
ไหนสว่างลองส่องเข้าไปดูหน่อย
ไม่เอาไม่ได้
ไหนอีกอันหนึ่งนะน่าสว่างนะ จับมือกันมาจับมือกัน ไป ไม่ต้องกลัวป้าเอ๋อยู่เนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก ส่องเข้าไปเลยครับ มืดมากเลยครับน้องๆน่ากลัวมากเลย น้องเลโอกลัวไหมครับ กลัวเหรอครับ แต่เรามีไฟฉายนะไม่ต้องกลัว มีน้องๆข้างในมืดมากครับ ส่องซิมองเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยอะไรแวบๆอ่ะ มีไหม ลองเดินเข้าไปดูสิ ทำไมอ่ะอ่ะแล้วเราจะเจอพี่ซิโน่ไหมล่ะไม่ต้องกลัวอยู่กับพระเอกไม่ต้องกลัว ไป ส่องเร็ว ไหนล่ะ ไป ไม่ต้องกลัวนะ กลัวทำไมล่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่เห็นมีอะไรเลยเห็นไหมล่ะ ฮะ
ไป ใครอะ
มีไหมล่ะ
ใครอะคนนี้
ช้านะ ไหนมองสิมันมีอะไรล่ะเฮ้ยทำไมมันมืดมากเลยอะ
เอาตัวอะไรอะ
ไหนล่ะ
ตัวอะไรข้างไหน
ไหน มีไหม
มีเป็ด
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอะ เดินไปอีกเดินไปอีกไปดูสิ ฮะ ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่
ไม่
ต้นไม้
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย แปลว่าพี่ชิโน่ไม่ได้อยู่ในนี้แน่เลย
จะไปข้างนอก
งั้นเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า
ไปทางนู้นไปทางนู้น
น้องครับน่ากลัวมากเลยครับ ไปเราออกมาแล้วนะตอนนี้เราออกมาแล้วนะน้องๆ อืม ไปตามหาพี่ชิโน่กันต่อ
ไปต้นไม้ไหม
ไม่มีอะไรเลย นี่ไปดูข้างบ้านตรงนู้นดีกว่าเผื่อมีไปตามหาทั่วเลย วันนี้ต้องเจอพี่ชิโน่นะ
ดูในบ้านโป๊ะ
ฮะ มีไหม
ไปดูหลังน้ำคนนู้นกัน
ไป เดินนำเลยนะ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ย โอ้ตัวอะไรอะ ตรงพื้นน่ะ ไหนส่องสิ นี่มันไปเห็นอะไรตัวอะไรไม่รู้กระโดดไปอะ เฮ้ยตัวอะไรอะ
กบกบตัวเบ้อเร่อล่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
มาเปิบ โอ้ตัวใหญ่มาก
น้องตัวอะไรอะ เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะข้างในอะ
กบใหญ่อะ
ป้าไม่กล้าเข้าไปหรอกไปออกไปดีกว่าเร็วเฮ้ยน่ากลัวมากเลยน้องเรโอครับ
ครับ
เราตามหารอบบ้านแล้วไม่เจอพี่ซิโน่เลยครับ ทำไงดีล่ะ
เดี๋ยวว่าไปดูในเต็นท์ก่อนไหม
ในเต็นท์เหรอ
ใช่ อีกครั้งหนึ่งไปดูกัน
ไปไปดูกันดีกว่า
แต่ว่าจะมี ที่สีโน่ สองสองสอง
ป้าเอ๋เป็นห่วงพี่ซิโน่มากเลย
มี
ไหนครับพี่ซิโน่มานอนหลับอะไรตรงเนี้ยแล้วเมื่อกี้เราทำไมไม่เจอพี่ซิโน่ล่ะ ป้าเอ๋ว่ามันแปลกๆนะ อุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เสียงหมาหอนด้วยเร็ว
ตัวอะไรอ่ะกินดูอ่ะ
วิดีโอได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ได้ยินเสียงหมาหอน
อุ้ยน่ากลัวมากเลย ป้าเอ๋ว่ารีบพาพี่ซิโน่ขึ้นบ้านดีกว่านะ
Okay.
พี่ซิโน่พี่ซิโน่ตื่นครับ ทำไมซิโน่มานอนอยู่ตรงนี้ครับ
ซีโน่ไม่รู้ตัวอยู่ดีๆแล้วก็นอนหลับโน่เล่นอยู่ในเต็นท์
ป้าเอ๋เป็นห่วงเนี่ยน้องเลโอก็เป็นห่วงมากเลยนะป้าเอ๋กับน้องเลโอเดินตามหาทั่วบ้านเลยนะครับไปเราเข้าบ้านกันดีกว่า พี่ชิโน่ครับวันหลังถ้าง่วงนอนต้องเข้าไปนอนในบ้านนะครับห้ามนอนในเต็นท์นะป้าเอ๋กับน้องเลโอตามหาพี่ชิโน่ไม่เจอแล้วตกใจมากเลย
หาทั่วบ้าน
ใช่ ถ้าง่วงนอนต้องเข้าไปนอนในบ้านนะครับตอนนี้ดึกมากแล้วด้วยเสียงหมาหอนทั้งคืนเลยเนี่ยซิโน่ครับ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากใช่งั้นเราเข้าบ้านกันดีกว่า
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องซีโน่เลโอ YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับน้องๆไปเร็วรีบเข้าบ้านดีกว่าน่ากลัวมากเลย